สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่นะคะวันนี้พี่น้ำทักทายหน่อยเร็ว วันนี้จะพามาเก็บมะม่วงใช่ไหม มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ พี่น้ำเป็นคนมือบอนชอบปลูก ดู มะม่วง
หักเลย
หัวเหลืองแล้วเนาะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยเขาเอาไว้กิน
ลูกกระดาษดิ
สุกก็ได้ดิบก็ได้เนาะกินได้หมดเลยเนาะ
ป้ามันแก่ยังว่าป้า
เห็นไหม
มันเหลืองเลยไหม
มันเหลืองแล้ว
แต่มันดกโคตรเนาะ
ดูนะดูพวงนี้นะคะ
โอ้โอ้โอ้หมดแดงกะ
นี่ มากินมะม่วงกับพี่น้ำนะคะดูพวงนี้นะคะดูโอ้โห
พวงนู่นจะใหญ่กว่า เนื้อมันยางอยู่ก็ดีเลย
เราก็ มาไล่เก็บกัน ปลูกแล้ว ได้เห็นลูก และได้กิน เราก็มีความสุขแล้วกับการเข้าสวนเกษตร
ดูพวงนั่นน่ะ
นะ
ที่มันข้างอยู่ก็กิ่งแล้วเห็นไหมฮะ
ดู มีน้ำให้มาดูจะพามาดู นี่ ดูต้นนี้ ถ้าเราให้มัน ลงมาไม่เอามาค้างกับกิ่งมันนี่ก็ไง มันก็จะติดดินเนาะ ลูกก็จะไม่สวย ดูเจ้าของเขาเลยมดแดง <laughs> เต็มต้นเลย พวงนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
ไปก่อนข้างที่
เอาไว้ก่อน เก็บเอาไป ฝากพี่ๆน้องๆกันกินกัน เราเก็บกินกันนะคะเราแจกพี่แจกน้องนะคะไม่ได้ขายนะคะเราปลูกกันไม่เยอะเราปลูกกันไม่เยอะปลูกแค่พอกิน
เราปลูกกันไม่เยอะค่ะ20 ต้นค่ะ
20 ต้นพี่น้ำบอกปลูกไม่เยอะ20 ต้นเนี่ย ต้นไหนไม่ได้กินก็ปล่อยไปต้นไหนได้กินก็กินเนาะ
โอ้ยไป
เขียวเสวยเราก็เก็บไปหมดแล้วใช่ไหม
เก็บมาแล้วเหลือน้ำดอกไม้เก็บ
เรือน้ำดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้ยังไม่หมด
ในต้นไหนตามดอกไม้
นู่นในป่าทั้งนู่นเอง
นี่เดี๋ยว จะพาไปดูน้ำดอกไม้นะคะนี่ดู อันนี้มาแก้วขมิ้นก่อน
นู้นน้ำดอกไม้อยู่นู่น
นี่
ตรงต้น ต้นกระท่อมนู่น
ไอ้เขียวเสวยอ่ะเราเก็บกันไปหมดแล้วนะคะนี่เหลือไม่กี่ลูกเอง เนาะ
โอ้หวานจ้า ยังไม่เก็บกัน
เขียวเสวยนี่
อ้าวสองลูกในป่า
ไหนดูสิ ลูกก็ ลูกใหญ่แล้ว
ลูกนี้ลูกใหญ่ป้า
ลูกใหญ่ๆเราก็เก็บไปหมดแล้ว
โอ้ป้ามานอนอยู่กับดิน
ไหน
นี่ นี่ลูกหนึ่งนี่
ไหน
นี่ลูกนี่ป้า
นี่ ไหนดูดิ
นี่
นี่ ลูกก็ประมาณนี้เนาะ เราเก็บกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะนี่ก็เลยเหลือ
หรือ
ไม่กี่ลูก
รอสายตาเอาเก็บมา
รอดสายตา ไหนลูกไหน
ก็นั่นแหละ
เอาลูกนี้ก็เอาเนี่ย
เอาเองเลยเก็บมาแล้ว
อ้าวเก็บหมดแล้วเขียวเสวยนี่อร่อยนะคะเขียวเสวยนี่อร่อยนี่ สำหรับสวนเกษตรผสมผสานของเรานะคะนี่ เอามาเก็บกัน อันนี้ก็ทุเรียนของเรานะคะทุเรียนของเรา เหลือด้วยนะเนี่ย <laughs> ดู
เนาะ
พี่น้ำพาข้ามคลอง
ผล
ข้ามคลอง
ไม่ได้
ไปเอาไปเก็บมะม่วงกัน
ลองดูตัวโอ้ขนาดใหญ่
พี่น้ำพามาดูมะม่วงน้ำดอกไม้ มาปีนี้จะได้กินกันไหม
ป้า
ไหนดูดิ อู้
เก่งจัง
อู้ ลูกงามเนาะนี่
น่าจะอันนี้อาจจะได้แบบนี้
อันนี้ งาม สวย ไม่ใช่เป็นเหลืองแดดนะ ไม่ใช่แบบสุกแดดเนาะ สุกธรรมชาติไหมดูตรงไหนมันดูตรงไหนมัน
ก็ให้ดูตูดมันว่ามันสีส้มมันแก่
เนี่ย ไหนที่
เอ๊ะก็เพิ่งเก็บ
ดูยังไง อันนี้สีส้มไหม
อันนี้ยังมีสีส้มจังปะ
ส้มยัง คือมันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะ
เพิ่งเป็นปีแรกนี่
เพิ่งเป็นปีแรกคราวนี้เราไม่รู้ว่ามันสุกเป็นยังไงก็มานั่งดู ตูดมัน นี่ก้นมัน
ก็ก้นสีส้ม
ก้นสีส้มอันนี้ยังไม่สีส้มเลย
เออยังแข็งต้องไปเก็บต้นนั้นก่อน
ยัง
ต้นนี้ก่อนนะ
เรา ก็เลยมาดูกัน
ต้นนี้
มาดูไอ้นี่นะ นี่พวงนี้ พวงนี้ดู นี่ อันนี้ก็ยังไม่สีส้ม
ยังไม่แข็งหรอกนะป่ะ
นี่
เองไปเก็บต้นนึงก่อนดีกว่า
ดู พวงนี้
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมันจะของ
ไหนดูนี่ดิอันนี้สีส้มยังนี่นี่
ยังไม่ส้มแก่เลย
ยังนี่ยังนี่
ขนาดลูกนี่ด้วยสะออนไม่ได้เก็บก่อน
ได้ไปก่อนลูกหนึ่งนี่ ไปดูอีกสองต้นนู้น ก่อนหน้านี้นะคะตรงจุดนี้เราปลูกกล้วยนะคะกล้วย แต่ พอมะม่วงเขา เริ่มโตเราก็เลยตัดกล้วยออกนะคะ พอตัดออกเราพอได้กิน กับมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราปลูกนะคะนี่ประมาณ3 ปีนะคะปีนี้ที่เราได้ลูก กินกันนะคะ ดู ดู สีส้มไหมสีส้มไหม นู่น เอาไม่ถึงนะคะต้องให้พี่น้ำไปเอาเก้าอี้ มาเก็บ ดูนี่ อันนี้คือที่ เราห่อเอาไว้นะคะเนี่ยห่อไว้พี่น้ำเกลี่ยเขามาห่อเอาไว้ เอาไม่ถึงตัวเรามันสั้นไป
โอ้ เหลืองงามจริง
ตูดเหลืองหมดไหมน่ะ ขึ้นถึงไหม นู่น เออว่ะ ตูดเหลืองหมดเลยเดี๋ยวนี้ เนาะ นู่น เออ เก็บมะม่วงกัน
มะม่วงอ่ะสูตรเหลืองสูตรสูตรดำ
ดู ไหนที่สีชมพูยังโอ้ยังอ่ะ
ไอ้สีชมพูเลยมันสีส้ม
เอาสีส้มใช่ไหม โอ้เดี๋ยวดูดิ สีส้มไหม สีส้มเนาะนี่สีส้มจริงๆเลยโอ้โหอย่างงามเลย ยกโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ขึ้นนิดหน่อยดินี่โอ้สวยเหมือนคนเก็บเลยนะเนี่ย เอามา
เก็บไปหมดเลยแหละ
เก็บมะม่วงไงให้อุ้ยก้นสีส้มจริงๆด้วย
เดี๋ยวไอ้นั่นจะกินหมด
เดี๋ยว
รุด เดี๋ยวก็ลอกมากินหมด
ดู นี่ก้นสีส้มนะคะ
โอ้ฝนไอ้ไม่ใช่มันจะรุดนี่
ก้นสีส้ม แบบนี้เลยก้นสีส้มแบบนี้นะคะนี่ ไหนดูพี่น้ำ นี่
แต่โต๊ะก็ต้องใส่หัวฝนนะ
ได้ไหม ยอด
เสียใจที่อ้อมฝนเลย
ได้ไหมหักเลย
แม่มันไปทางไหนด้วยเนี่ย
ได้ไหม อันนี้เอาเก็บหมดนี่แหละลูกใหญ่ดี
เก็บมาเลยเดี๋ยวก็ลอกมันจะมากิน
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ
โอ้
โคราชบ้านเอง40
โอ้
องศานะคะ40 องศา ดูนะคะเนี่ยมะม่วง น้ำดอกไม้ของเราก็ได้กินนะคะนี่ อันนี้ล่ะนี่น้ำเนี่ยนี่ พี่น้ำเอาเก็บหมดเลย เดี๋ยวกระรอกจะมากินก่อนกระรอกจะมาขโมยกินก่อน อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะอันนี้ ตู สีส้มสีส้มไหมนี่สีส้มดูสีส้ม นี่ เห็นไหม
ไม่เก๋
ก้นสีส้มนี
ไหนยังไม่สีส้ม
่ อ้าว
ต้องเอา
อันไหนไม่สีส้มเราก็ไม่เอาอันนั้นยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ไม่เอา เราจะเอาก้นเขาสีส้ม
โอ้ยอีลูกหิน
ไหน
ส้มเก็บไปแล้วไอ้ลูกนี่
นี่ไหนที่ลูกนี้ เอาไปเลย
ไปดูต้นนู้น ไปดูต้นนู้น
นี่น่ะ เนี่ยที่ห่อนี่ยังเนาะ ห่อนี้เอาไว้ก่อนใช่ไหม
เยอะต้องดูก่อนเอง
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะ มันมีที่พี่น้ำแกเอา กระดาษมาห่อ อันนี้
โอ้ลูกนั้นนี่ไม่เห็นเลย
อ้าวนู่นลูกหนึ่ง
ลูกใหญ่ด้วย
อ่ะขึ้นไป ดูลูกนี้นะคะ อันนี้ยังนะคะยังเขียวอยู่นะคะก้นยังเขียวอยู่ ขึ้นได้ไหม ขึ้นดีๆนาน ก้น นี่ดู ก้นสีส้ม ก้นสีส้มอย่างนี้ อันนี้ นี่เมื่อกี้นะคะที่เราเก็บกันนี่
ฝนดู
ได้ไหน
ฝนดู
นี่ อันนี้ดู ส้มไหม ส้มเลยเด่นเนาะ ส้มเนาะ
ส้มตรงไหนเนาะมะม่วง
<laughs> ก้นมันส้มพี่น้ำบอกว่ามันเป็นมะม่วงไม่ใช่ส้ม
ยัง
ยัง เอ็งไม่ได้เอาอะไรมาค้ำมันไว้เนาะ
ลูกนี่ลูกเดียว
ได้กี่ลูกอ่ะลูกเดียวก็ยังดีเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกเพราะเราเข้าไร่ทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่เนี่ย
ลูกนี่เนาะ โอ้ป้าเอ้ยไม่ใช่ลูกนี่จะเสียนี่นะ
เออ เอาไปเถอะไปบ่มเอา
ฉีกไปด้วยกัน
ได้หมดแล้วแหละเอามาหมดแล้วแหละ
เอาไปสองลูกนี่
เออมา นี่ ได้สองลูก คือมะม่วงเขาหนักแก่แล้วล่ะแต่เราอยากให้ มันแก่จริงแก่จัดนะเนาะ เราก็เลยสังเกตตรงก้น มะม่วงน้ำดอกไม้น่ะมันหวานอยู่แล้วถ้าสุก
หมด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 
ม ดอากาศมันร้อนมดก็วิ่งหาความเย็น
มันตุน
ได้ไหม
ออกหมดเลยยังดอกอันนี้ไปกินทีหลัง
ยัง เอาไว้กินทีหลัง
โอ้หมดกัด โอ้ของกูที่แข่งของเขากูอยู่
เออ เราปลูกไว้กินกัน แจกพี่แจกน้อง หน้ามะม่วงเราก็ได้กินมะม่วงหน้าชมพู่ก่อนหน้านี้เรากินชมพู่กันเนาะ ชมพู่กับฝรั่งเนาะพี่น้ำเนาะ
โอ้ฝนโทก
นี่อู้ลูกนี้สวย มา นั่น นี่
โอ้หมดกัดหมด
นี่ ถึงแม้ว่าต้นแค่นี้นะคะต้นแค่นี้
เก็บไปเราได้รอบหนึ่ง
ก็ ไม่ธรรมดานะคะพี่น้ำบอกว่าเก็บไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้รอบที่สองนะคะได้เต็มกระแป๋งเลยนั่นเต็มกระแป๋งเราเลย ไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้วเหมือนกันเนาะอันนี้คือรอบที่สองที่เรามาเก็บกันที่มันเหลืออยู่อันนี้ใช่ไหมสีส้มใช่ไหมนี่
สมแปดเลย
สมแปดเลยพี่น้ำบอก มาดูตรงนี้
โอ้ยมีเก็บทำไมหมอนทองจะจ้องเองเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ดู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  มา ดู โอ
ป้าดู
ดู จะดูตรงไหนน่ะก้นมัน
ก็รอ
<laughs> มันโดน
ก็ลอกกิน
กระรอกกินไปแล้ว ต้นนี้ต้น เตี้ยหน่อยเราไม่ต้องใช้ เก้าอี้เสริมให้ดูพี่น้ำโชว์นี่นี่กัน มา เข้าสวน เราก็ได้กินนะคะ
เมื่อจะไม่เอาตกเหลว
ลูกเล็กๆก็ได้นี่ นี่ ไปทำน้ำพริกมะม่วง อ้อมต้นเลยนี่
ป่าหมดมันว่า มันแก่จ้ะจริงๆแม่ป้าดูลูกนี่มาชก
ไหนไหนไหน
กินนี่แกเนี่ย
กระลอก
เออ
สงสัยของเรามันหวานไง
กระโลก กระโลก
ของเรามันหวาน
กระโลกขาวมันชอบมา
เป็นไงโอเคไหม การเก็บมะม่วงนะคะก็เก็บไม่ยากนะคะต้นเล็กๆอย่างนี้แล้วก็เก็บได้สบาย
พออันนี้เองไว้ที่หลังอีก
สำหรับ มะม่วง
ไปหือเขาเนี่ย
น้ำดอกไม้สีทองนะคะ
เอาไป
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะพี่น้ำเป็นไง ยังสู้ต่อนะ
สู้ต่อสู้ต่อ
สู้ต่อพี่น้ำบอกว่าสวนเกษตรไม่เคยยอมแพ้ เห็นไหม ดู นี่ ได้ไปแล้ว
โอ้โหนี่ต้นนี่ไหนนี่แค่นี้ไม่เห็นดูสิ
นะ เห็นไหมนะ
ต้นแป๊ดเลย
ว่ะ
ลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ด้วย มา ขอโชว์หน่อยอ่ะ เห็นไหมคะ มะม่วง
มะม่วง
คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำสวนเกษตรของพี่น้ำเลยนะคะ